ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลหลบไปคนสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมา
จะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงถ้าได้ลงเอยกับใครก็จะไม่ทิ้งถ้ารักกันจริงก็บอกกันมา แม้ว่าหน้าไม่ใสแต่ว่าความจริงใจยังมีคนคนนี้ไม่หลอกลวงใคร ได้โปรดอย่ามองที่หน้าที่ตาพอจะมีไหมนะคนที่มองกันให้ถึงข้างใน พ่อแม่ให้ผมมาเท่านี้ อันที่จริงเท่าที่มีก็ภูมิใจ ได้แต่หวังว่าจะมีบ้างใช่ไหม คนที่รักกันจะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงถ้าได้ลงเอยกับใครก็จะไม่ทิ้ง
ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่ผูวิลลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่ผูวิลลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารัก หวังว่าเธอนั้นจะชอบทายา คนสวยเอ้พี่ก็มีกระบะแสพี่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวตกดึกพี่จะพาออกแวนเบาะซ้ายของพี่มันยังว่างอยากให้ซ้อมมานั่งข้างๆรักจริงไม่มีวันไหนแสนเพียงเธอคนเดียวไม่มีใครมาแทนปากมาดาเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวมันเกินต้านและเธอนั้นก็น่ารักมากส่งสาวคนดีมารักกับพี่นะจ๊ะ พี่อยากขยี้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 ขยี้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 ตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าฮ่าฮ่าฮ่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอต้าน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 และเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าฮ่าฮ่าฮ่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอต้าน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 และเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะตาหอยแครงและปากมาดา อาปากมาดา มารักมารักกับพี่นะจ๊ะนะจ๊ะ
อย่าไปสองสาวอย่าไป
ตาหอยแครงและปากมาดาเป็นยังไงได้บอกหมอหมอหมอได้บอกจะนอนนอนนอนทำไมยังอ่อน ย่อเยี่ยวมีสีออกเที่ยวทั่วไทยได้จะเสด็จออกสเต็ปโดนใจอยากจะแลกเบอร์ขอไลน์อยากจะเป็นคนของใจ ฉันไม่ได้เจ้าชู้อย่างที่คนอื่นเขาพูดกันเป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่อยากให้เธอเป็นคนสำคัญในใจของฉันได้ไหมได้ไหมแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนและฉันจะได้รีบไป ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวมันเกินต้านและเธอนั้นก็น่ารักมากส่งสาวคนดีมารักกับพี่นะจ๊ะ พี่อยากขยี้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 ขยี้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 ตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าฮ่า
ไหวเปล่า
เธอสวยเซ็กซี่ เธอตายตายตาย
โอ้ย
ตายและเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่า
ต่อไปครับสะบัดคอยครับ
เธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอตาย
อ่ะยกอีกทียกอีกที
และเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะตาหอยแครงและปากมาดา อาปากมาดา มารักมารักกับพี่นะจ๊ะนะจ๊ะ อาปากมาดา ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมาก ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นอยู่ที่พูลวิลล่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวมันเกินต้านและเธอนั้นก็น่ารักมากส่งสาวคนดีมารักกับพี่นะจ๊ะ
ต่อไปจะดู
พี่อยากขยี้พี่อยากขยี้พี่อยากขยี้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 ตาหอยแครงและปากมาดาฮ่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 าเธอเต้นอยู่ที่พูลวิล ล่าฮ่าฮ่าฮ่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอตาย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 และเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะตาหอยแข็งและปากมันดาฮ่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 าเธอเต้นที่เป็นผู้วิลล่าฮ่าฮ่าฮ่าเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวบอกเลยว่าเธอตาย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 และเธอนั้นก็น่ารักมากมากมารักกับพี่นะจ๊ะ
ปลาเป่าปลาโป่ง
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ เราไปครับขึ้นมาเลยดีครับขึ้นไปเลยครับ
อ่าพี่ไบร์ท
เตรียมตัวเตรียมตัว
ใส่ครับ
อยากเล่นไหนได้ไหม อยากเล่นเรือคันเล็ก
ฮะ
คันเล็ก ไม่ตามใจหนูหรอตอนนี้
พี่ไบร์ทกินอะไร องุ่นไหนอ่ะ
ก็อยากกินแท็กซี่ เนี่ย
ฮะ
เนี่ยที่ไว้ในนี้อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยกิน
ทำไมอ่ะ
ช็อกโกแลตอะไรนะพี่ไบร์ท ช็อกโกแลตอะไร กินไหมอ่ะ เอาซื้อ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 เอาหยิบหยิบเลยหยิบเลย
ไม้ละเท่าไหร่
ไม้ละสิบบาท
เอาอันไหนลูกนั้นดูอันนู้นด้วยหนู
เจนนี่แฮมเบอร์เกอร์
ครับ
อันไหนอีกให้คนละสองชิ้น
เออ เอาข้าวฟ่างเอาตัวไหน อ่ะหยิบใส่เลย เออ
กินไอติม
หืม
ครับพี่ไบร์ทกินไอติม ติมใส่โคนเนาะ
เอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลต
เขาจุ่มอันนั้นด้วยใช่ไหมอ้วน
ช็อกโกแลตใส่นมด้วย
ใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้จุ่มไหมช็อกโกแลตใส่นมด้วยดีไหม
จุ่มช็อกโกแลตนะ เอาใส่กระร้องเลย
ไอติมด้วย เอาตัวไหน
เอาช็อกโกแลตกับนม เอาช็อกโกแลตอย่างเดียวช็อกโกแลตอย่างเดียวช็อกโกแลตอย่างเดียว
อ่าช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตอ่ะ
ผมให้
พี่ไบร์ทอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่ง จ่ายกันก่อน ไม้หนึ่ง พี่จะเอาไปพาย
ผัดไทยสิบบาท โอ้เสียง เดี๋ยวเราไปตัด เราไปตัดเสียงกันแล้วกันนะฮะ หมูทอดหมูทอด เริ่มคึกคัก บาร์บีคิว คนเริ่มทยอยทยอย ฟางฟาง ตก เราจะไปทางไหน
เนี่ยซื้อขนม มีหม้อแกง ไม่มีไอ้หาน้อยๆเลย
โอ้คนเยอะเริ่มเยอะอะ ค่ำคืน จะไปหาซื้ออะไรเนี่ย
อ่ะเออกินด้วยกันลูก
ร้านนี้เสื้อผ้าเอาซื้อเอาซื้ออะไร นี่ กะละมัง กะละมัง
ซื้อไหนไว้
อันนี้เสื้อผ้า
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ลูก
เสื้อผ้าตัวละร้อยตัวละร้อยนี่บรรยากาศ คนเริ่มเยอะ
ฮะ พี่ไบร์ทอยาก
ซื้อ พี่ไบร์ทซื้อเสื้ออะไร
เราอยากได้
อ้าว เอาให้โอกาสเร็ว
โอ้ยพี่ไบร์ทปากเพื่อน
ไประวังเพื่อน